ฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ GEAR UP นี่คือ ORA ศูนย์เจ็ด นะครับเคาะราคามาแล้ว คันนี้ Long Range นะครับหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น Performance นะครับหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Performance เนี่ยเราเอาไปลองขับขี่ใช้งานจริงมาแล้ว ดูอัตรากินไฟจริงนะครับ ลองใช้ฟังก์ชันต่างๆ จริงบนถนนจริงนะครับ ฝากไปติดตามกันด้วยในช่อง GEAR UP ของเราคลิปนี้ครับจะพามาชมรุ่นที่เป็น Long Range กันว่าแตกต่างยังไงกับรุ่น Performance All Wheel Drive ที่เราเคยพาไปลองกันก่อนหน้านี้แน่นอนเรื่องของ range การใช้งานนะครับ หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี นะครับ แล้วก็มอเตอร์เนี่ยเขาจะเหลือแค่มอเตอร์เดียวแล้ว จากตัวนู้นมอเตอร์คู่ขับสี่นะครับอันนี้จะเป็นมอเตอร์เดี่ยวขับสอง แต่ว่าดีไซน์ของตัวรถเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ โดยเฉพาะจุดหนึ่งที่หลายคนบอกคือ เอ๊ะแม็กตัว Long Range ดูจะเข้าท่ากว่าตัว Performance ตัว Performance เนี่ยเขาเป็นอุ้งเท้าน้องแมวเหมียวน่ารักน่ารักนะครับ แต่ตัว Long Range เนี่ยได้ล้อแม็ก two-tone ขนาด สิบแปด นิ้วแบบนี้ เอ้ย ดูสปอร์ตดูเท่กว่าตัว Performance เยอะเลยตัว Performance ไปทรงน่ารักเฉยเลย แล้วก็ที่จอดอยู่ข้างๆกันครับ จะเป็นตัว Performance ที่เป็นสีพิเศษด้วยน้องมันม่วงภายในสีน้ำตาล ดูหรูหราน่าใช้มากๆเลยทีเดียว เอาแหละวันนี้เดี๋ยวจะพามาชมกันรวมถึงแท้งห้าร้อย แท้งสามร้อย ด้วยนะครับ มีมาโชว์ในงานที่จะเป็นตัวแต่งพิเศษ อู้โคตรเท่ เดี๋ยวพาไปชมกันกดไลค์ Subscribe แชร์ครับ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ดีไซน์เทคโนโลยีการขับขี่ เอ ดี เอ เอส นะครับ ระบบ Autonomous Driving เนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ เหมือนกันต่างแค่เรื่องของมอเตอร์ส่งกำลังนะครับ แล้วก็เรื่องของระยะการใช้งานเท่านั้นเองครับ มาดูกันที่ดีไซน์ไฟหน้าดีกว่า Daytime Running Light นะครับ ที่เป็นในส่วนของไฟเลี้ยวด้วย แล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์สว่างมากๆ อันนี้การันตีได้เลย เซ็นเซอร์กระยะด้านหน้าสี่ตำแหน่งนะครับ ปิดทึบแบบนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือดีไซน์ของฝากระโปรงกระจังด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบมากนะครับ มันดูเหมือนริ้วน้ำ เวลาเห็นแสงเห็นคลื่นตกกระทบอะไรแบบนี้ครับ เวลาโดนแสงเนี่ยก็จะสวยมากๆ แล้วมองจากภายในเนี่ย ไม่ค่อยมีมุมอับสายตาด้วยเนี่ยคือจุดเด่นในการดีไซน์อย่างหนึ่งนะครับ ความสวยเหมือนใครอะไรยังไงแล้วแต่คนชอบ ส่วนตัวผมมองว่าดีไซน์เนี่ยอาจจะยังไม่ถูกจริตผมนะครับ แต่พอได้ลองขับขี่ได้อยู่ภายในตัวรถแล้ว ต้องบอกว่าประทับใจเลยทีเดียวนะครับ ตัวรถสีนี้นะครับจะมีในส่วนของกระจกข้างที่เป็นสีเงินแบบนี้สวยงามเลย กล้องรอบคันก็มีเช่นเดียวกันนะครับ มือเปิดประตูเรียบไปกับตัวรถซ่อนไปได้เวลาที่เราล็อกรถนะครับ กระจกข้างเนี่ยเคยบอกไปแล้วในรีวิวลองใช้งานจริงนะว่า กระจกข้างพอใช้งานจริงอยู่บนถนนจะรู้สึกว่าเล็กไปสักนิดหนึ่งนะครับ มีในส่วนของ Blind Spot Monitoring มาให้นะครับ ฝาท้ายของเขาขนาดนี่ อาจจะดูไม่ใหญ่มาก ทรังด้านหลังเนี่ยดูแคบๆเล็กๆนะครับ แต่ได้ในด้านลึก แล้วก็สามารถที่จะปรับพับ หกสิบ สี่สิบ ได้ในส่วนของเบาะนั่งแถวสองนั่นเอง เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมีมาสี่ตำแหน่งนะครับ ไฟส่องสว่าง ฝาท้ายเป็นชัตเตอร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็บริเวณนี้เนี่ยที่เห็นอยู่นะครับ หลังคาของเขาที่เป็นกระจกดำยาวมาเนี่ยจะถึงแค่ตรงนี้นะ มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่บริเวณนี้ครับ ราคาคันนี้ที่เป็นรุ่น Long Range หนึ่งล้านสอง แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เนี่ยเรื่องของระบบการขับเคลื่อนของเขาเนี่ยจะเป็นมอเตอร์ หนึ่ง ตัว สองร้อยสี่ แรงม้า สามร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ แปดสิบสามจุดห้า กิโลวัตต์อาวขับเคลื่อนที่ล้อหน้า range การใช้งานสูงสุดนะครับ หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ก็จะได้ range เยอะกว่าตัว Performance นะ อยากลองขับตัวนี้มากกว่านะครับ ได้ลอง Performance แล้วเนี่ยถือว่าประทับใจทำออกมาได้ดีนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้สปอร์ตซิ่งซ่ามากนักนะครับ ด้วยช่วงล่างพวงมาลัยของเขาเนี่ยที่เซตมาในโทนนุ่มนวล แต่ว่าอยู่ในรถแล้วรู้สึกมีความสุขนะครับ เป็นรถที่นุ่มนวลนั่งสบายนะครับ ในเรื่องของการขับขี่ใช้งานจริงเนี่ย เจอถนนประเทศไทย เจอถนนกรุงเทพที่มีความหลากหลายเนี่ย ถือว่าตอบโจทย์มากๆ ไปดูด้านในกัน ภายในของรุ่น Long Range นะครับ คุณจะมีตัวเลือกแค่ภายในที่เป็นสีดำแบบนี้เท่านั้น ก็ดูแลง่ายเนาะ แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็จะคล้ายกับตัวที่เราไปลองขับนะครับ ตัว Performance เนี่ยก็ลักษณะการตกแต่งเหมือนกันเลย คือเป็นหนังนะครับ หุ้มหนังเดินตะเข็บเบาะต่างๆเนี่ยทำออกมาดูดีนะครับ คอนโซลกลางรูปตัว T มีเรื่องของระบบปรับอากาศเป็นหลักนะ ส่วนเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่เทคโนโลยีต่างๆของตัวรถ เปิดปิดฟังก์ชันต่างๆของตัวรถเนี่ยจะอยู่ในหน้าจอนี้ทั้งหมดนะครับ ส่วนหน้าจอเรือนไมล์ของเขาจะเป็น สาม หน้าจอต่อเนื่องกันนะครับ และในรุ่น Long Range คุณจะไม่ได้ Head Up Display นะ ก็จะปิดทึบไปเลย กระจกหลังยังคงเป็นตัดแสงอัตโนมัติอยู่ พวงมาลัยขับจริงแล้วเนี่ยผมรู้สึกอยากให้มันอูมือกว่านี้ แต่คุณผู้หญิงอาจจะชอบหรือเปล่า อันนี้แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกว่าแม่ถ้ามันอูมมือกว่านี้เนี่ยก็จะจับได้ดีมากๆเลย ที่วางแก้วจุดนี้ชอบมากนะครับนะอยากวางแก้วก็กดลงไป Wireless Charger จุดนี้ดีไซน์ออกมาได้ดีด้วยนะครับ แค่วางลงไปแบบนี้ ก็จะชาร์จเลย เจ๋งมากๆเนี่ยโอ้โหชาร์จแล้วนะครับ คอนโซลเป็นแบบ double layer บนล่างนะครับ มีในเรื่องของ ยู เอส บี สองตำแหน่ง มีเรื่องของ สิบสอง โวลต์ด้วย แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีแอร์หลัง มีช่องจ่ายไฟหลัง หลังคานะครับ แม้จะเป็นในรุ่น Long Range แบบนี้ หลังคาก็จะเป็น Sunroof ยาว มีเสาคานกั้นตรงกลางไว้ติดไฟส่องสว่างในห้องโดยสารนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ดีไซน์ถือว่าทำออกมาได้ดีเลย ส่วนรุ่น Performance นะครับ หนึ่งสี่เก้าเก้า เนี่ย แตกต่างอะไรกับตัว Long Range คันนี้ เรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่เนี่ย เรียกว่าไม่ต่างกันเลย ไม่ว่าจะเป็นควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน กล้องรอบคันนะครับ เบรกฉุกเฉินทั้งทางตรงและทางแยกช่วยเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา เซ็นเซอร์กะระยะ One Pedal ช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะครับ รักษารถให้อยู่กลางเลน ควบคุมรถให้อยู่ในเลนในสภาวะฉุกเฉิน ชะลอความรุนแรงของการเกิดอุบัติเหตุซ้ำครั้งที่สองนะครับ ช่วยแจ้งเตือนการปิดประตู Tire Pressure Monitoring จ่ายไฟแบบ วี ทู แอล ทุกอย่างทั้งหมดเนี่ย เรื่องของระบบ safety เหมือนกันทั้งหมด นี่คือหนึ่งในข้อดีต่างกันแค่เรื่องของรูปแบบระบบการขับขี่ และก็ range เท่านั้นเอง อ่ะ พามาชมคันนี้แบบไวๆนะครับ น้องมันม่วง นี่สีน่ารักมากเลยนะ น้องมันม่วงนะครับ ภายในจะเป็นสีน้ำตาล ซึ่งเป็นสีพิเศษ จะมีเฉพาะในรุ่น Performance เท่านั้น พามาชมด้านในกันไวๆนะครับ เนี่ยได้คาลิปเปอร์แดงด้วยนะ เท่มากๆเลยนะครับ เท่มากๆเลย อ่ะ ให้ดูภายในกันแบบไวๆ จะเป็นสีน้ำตาลนะ ที่จะดูหรูหราเพิ่มขึ้นมาเลย เห็นไหม ไปดูรีวิวเต็มๆกันได้นะครับสำหรับรุ่น Performance ในการใช้งานจริงบนถนนทั้งขับจริงที่ความเร็วเดินทางขับจริงที่ความเร็วใช้งานนะครับทั้งการชาร์จไฟกับตู้ปตทที่จ่ายไฟให้เราแค่ห้าสิบกิโลวัตต์เท่านั้นเองน่าเสียดายนะวิ่งไม่เต็มแปดสิบเลยทั้งนั้นที่เขารับไฟได้สูงสุดถึงแปดสิบกิโลวัตต์มีอีกรุ่นหนึ่งที่อยากพาไปชมคือแท้งที่แต่งพิเศษมาเท่มากๆเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ใหญ่ขนาดนี้นึกว่าแท้งห้าร้อยไม่ใช่นะคุณผู้ชมนี่คือ Great Wall Motor แท้งสามร้อยที่ใส่ชุดแต่ง wide body เข้าไปเนี่ยคุณผู้ชมดูคันขาวข้างหลังดินั่นคือแท้งห้าร้อยนะ ไม่ดูเล็กไปเลยอ่ะพอเจอคันนี้แล้วจะบอกว่าที่จีนนะครับลูกค้าของ Great Wall Motor ที่จีนอ่ะแท้งสามร้อยอ่ะเขาแต่งกันแบบนี้จริงๆนี่คือไอเดียหนึ่งนะครับที่เอามาให้คุณลูกค้าได้ชมกันในงาน Motor Expo ที่บูธของ Great Wall Motor เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าหกตำแหน่งยังอยู่ครบและดูกระจังดูกันชนดิโคตรใหญ่โคตรโบมี Sequential Light นะครับแล้วดูล้อแม็ก โอ้โห ล้อแม็กแม่งสูงเท่าเอวผมอะ โคตรเท่นะครับ แม็กยี่สิบนะครับแต่ยางแบบ หนามากโชว์ระบบด้านในซุ้มล้อต่างๆเท่เลยจะบอกว่าเหมือน G-Class ก็ใช่แหละแต่ผมว่ามันไม่ได้เหมือน G-Class ซะทีเดียวเราแค่เห็นแล้วเรานึกถึง G-Class นะครับแต่เรื่องของฝากระโปรงที่ใหญ่ตัว hood ด้านบนนะครับชิ้น wide body เนี่ย โอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะเฮ้ยแบบนี้โคตรเท่เลยนะครับและเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา สองจุดศูนย์ Hybrid เนี่ยมีความแรงนะครับแล้วก็เป็นรถที่หลายๆคนชมว่าเรื่องของการออฟโรดเนี่ยทำได้ดีมากๆแม้ขับบนทางไฮเวย์เนี่ยจะยังรู้สึกว่าขาดขาดเกินเกินนิดหน่อยนะครับแต่ว่าในทางออฟโรดเนี่ยลุยได้ดีมากๆแล้วคุณผู้ชมดูกันชนซ้ายดิ เซ็นเซอร์กะระยะยังติดมาครบนะหน้าหกหลังหกนะครับ มีการติดตั้งไฟต่างๆนะครับเพิ่มเข้ามาเหมือนท่อนะแต่ไม่ใช่ทำทรงเป็นท่อทำทรงนะครับไฟ กล้องด้านหลังยังอยู่นะสปอยเลอร์ด้านหลังเท่มากเลยแล้วดูคุณผู้ชมดู rack หลังคาด้านบนดิ โอ้โหตำแหน่งการติดมันเท่เนี่ย จะบอกว่านี่คือ หนึ่งไอเดียแต่ว่าที่เราเห็นนะครับตอนที่เขาเปิดตัวก่อนหน้านี้ที่เขานำมาโชว์ในงานมอเตอร์โชว์อ่ะแล้วลูกค้าขับจากเมืองจีนมาชมกันนะครับลูกค้าที่จีนเนี่ยเป็นคุณผู้หญิงส่วนมากเป็นลูกค้าผู้หญิงที่ขับ Great Wall Motor Tank สามร้อยแล้วเขาแต่งแบบนี้จริงๆ เขาทำแบบนี้จริงๆนะครับ โดยแท้งสามร้อย Hybrid นะครับจะใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร Turbo วี จี ที นะครับ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร เป็น flat torque นะครับร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยหก แรงม้า สองร้อยหกสิบแปด นิวตันเมตร เกียร์ เก้า สปีด โหมดการขับขี่มากถึง เจ็ด รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น normal sport ประหยัดพื้นหิมะพื้นโคลนนะครับ พื้นทรายและโหมด four low นะครับ ช่วงล่างอิสระหน้าอิสระหลังนะครับ ดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อนทั้ง สี่ ล้อเลย ทรงแม่งโคตรเท่แท้งสามร้อยไฮบริดนะครับ รุ่น Pro หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Ultra หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่งขนาดนี้น่าจะหมดอีกหลายแสนเหมือนกัน แต่เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่อยากให้คุณผู้ชมมาชม แล้วก็โดดเด่นมากๆ ในบูธของทาง Great Wall Motor นะครับ ด้านข้างๆเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ คุณดูแท้งสามร้อยที่แต่งยกขนาดนี้ แล้วคุณมาดูแท้งห้าร้อยดิ ดูคันเล็กไปเลยอ่ะ <laughs> เห็นปะดูคันเล็กไปเลย แล้วคุณผู้ชมมาดูตัวใหญ่แล้ว ลองมาดูรุ่น standard ตรงนี้คุณผู้ชม เนี่ยคือรุ่น standard ที่แต่งสีพิเศษนะ คันมันดูเล็กไปเลยนะครับ มาชมตัวเป็นๆกันได้ที่บูธของ Great Wall Motor นะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ด้วย รถเด่นๆ เยอะมากในงานพบใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Don't stop. Don't stop. Don't, don't stop.